ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรก โปรแกรมทีมชาตินะครับ ทั้ง เอ เอฟ ซี Qualify นะครับ แล้วก็ World Cup Qualify แล้วก็อาจจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องมาสอดแทรก อยู่บ้างนะครับ ในโซน อเมริกาใต้นะครับ ซึ่งจริงๆก็จบไปแล้วนะครับ ได้ หก ทีม หกไหม เจ็ด เจ็ดสิ โหช่วงนี้เบลอ คือ วันก่อนเนี่ย เบลอหนักเลยนะครับ ไปบอกว่า เอ เอฟ ซี Asian Cup รอบสุดท้าย คราวนี้นะครับ เป็น เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่นะครับ World Cup FIFA World Cup สองพันยี่สิบหก อ่ะใช่นะครับ แต่ว่า Asian Cup นะครับ ฟุตบอล Asian Cup เนี่ย ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ผิดพลาดอย่างรุนแรงต้องขออภัยจริงๆนะครับ นู่นเลยนะครับ จะไปเตะ ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังฟุตบอลโลกนะครับ ฟุตบอลโลกในกลางปีหน้านะครับ ส่วน ฟุตบอลชิงแชมป์ แห่งชาติ เอเชียก็ ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปี ปีเจ็ดสิบนะใช่ไหม สองพันห้าร้อย ปีนี้หกแปด หกเก้า เจ็ด ปีเจ็ดสิบนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พอทีมชาติไทยเรา ผิดหวังตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ในรอบ ที่แล้วนะครับ ก็ ทำให้บรรยากาศของแฟนคลับทีมช้างศึกของไทยก็ดู ห่อเหี่ยวแหละนะครับ <laughs> เรายิ่งเห็นเพื่อนบ้านของเรานะครับ กลุ่มอาเซียนตัวแทนหนึ่งทีมนะครับที่ไป เล่นฟุตบอลโลกผ่านเข้าไปเล่นในรอบ รอบลึกๆนะครับรอบรอบรอบแบ่งกลุ่ม ที่กำลังแข่งกันในวันนี้นะครับ อย่างทีมชาติ อินโดนีเซีย ส่วนหนึ่งเราก็ยินดีแหละนะครับ ก็ยินดีกับอินโดนีเซียที่สามารถพัฒนาทีมแล้วก็ผ่านฝ่าด่านเข้าไปเล่น ในรอบ ลึกๆ แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ แล้วทีมชาติไทยเราไม่ได้ไป แต่ก็ล่าสุดทีมอินโดนีเซียก็ แพ้อิรัก แพ้แพ้ซาอุดิอาระเบียแล้วก็มาแพ้อิรักนะครับ ก็คงจะ ตกรอบค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว คงไม่ได้ไปฟุตบอลโลก รอบคัดรอบสุดท้ายนะครับ ปีหน้า สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอานี่แหละฟุตบอลต้องต้องบอกกลุ่มอาเซียนของเรานี่ยังไม่มีทีมใดไปฟุตบอลโลกเลยแม้แต่ทีมเดียวนะครับ ในประวัติศาสตร์ ก็มีนี่แหละนะครับ เอ เอฟ ซี Asian Cup นี่แหละ สองพันยี่สิบเจ็ด เอาท่องไว้ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ซาอุดิอาระเบียนี่แหละครับ ยังอยู่ในรอบคัดเลือกนะครับ รอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็เอาแชมป์กลุ่มไปเล่นรอบสุดท้าย ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงเตะนะครับ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนัดที่สี่นะครับ โดยพรุ่งนี้จะไปไต้หวันนะครับ พบกับเจ้าบ้านไชนีสไทเปก็ทีมไต้หวันนั่นแหละนะครับ หลังจากที่นัดที่แล้วมาเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์แบบแหมหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ รอบนี้ไปเตะในบ้านไต้หวันก็ต้องเน้นเป็นพิเศษแหละนะครับ ถ้ายังต้องการอยู่ในเส้นทางนะครับ ไปรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ สามแต้มเท่านั้นนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอีกคู่หนึ่งนะครับ เติร์กเมนิสถานกับศรีลังกาเขาก็ต้องตัดแต้มกันแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะนะจบเกมกับไต้หวันแล้วทีมชาติไทย ก็จะต้องไปเยือนศรีลังกา โปรแกรมศรีลังกานี่เดือนหน้านะครับ ประมาณกลางเดือนหน้านะครับ ซึ่งเขาต้องชนะสถานเดียวแหละ ถ้าต้องการไปรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าโหแต้มมันงูกินหางตอนนี้ทั้งสาทั้งสามทีมเนี่ยหกแต้มเท่ากันอย่างที่บอกนะครับโอ้โหใครพลาดไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมาเจอกันเองด้วยนะครับ ก็ต้องดูผลการแข่งขันเติร์กเมนิสถานกับศรีลังกาด้วย และพรุ่งนี้ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะไต้หวันให้ได้ เพื่อยังอยู่ในเส้นทางไปเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด และเรียกคืนความเชื่อมั่นนะครับ ฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ก็ยังเป็นเป้าหมายสูงสุดของทีมชาติไทยในขณะนี้นะครับ พรุ่งนี้เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ไทยรัฐทีวีนะครับ ส่วนฟุตบอลช่วง FIFA Day นี่คู่โซนยุโรปนี่เขาเป็นอยู่ในช่วง World Cup Qualify ของแท้เลยนะครับ หลายทีมก็โอ้ทีมชั้นนำก็ไม่มีใครพลาดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทีมชาติอังกฤษ ซึ่งจะเพิ่งจะนะครับอุ่นเครื่องเอาชนะทีมชาติเวลไป ก็เครือสหราชอาณาจักรแหละนะครับสามประตูต่อศูนย์ เป็นโปรแกรมอุ่นเครื่อง แต่ว่าพรุ่งนี้ รอบคัดเลือกของจริงนะครับ ทีมชาติอังกฤษจะบุกไป พบกับลัตเวีย ถ้า ทีมชาติอังกฤษเก็บสามคะแนนได้นะครับ ถ้าเอาชนะลัตเวียได้ ก็จะการันตีไปฟุตบอลโลก ที่ ที่ไหนอ่ะอืม อเมริกา แคนาดา เม็กซิโก สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพรุ่งนี้เอาชนะลัตเวียได้ หรือถ้า ออกมาเสมอแพ้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ก็สองนัดสุดท้ายก็ยังยังมีลุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้าต้องการ ตัดจบไวนะครับ ไม่ต้องมาค้างคาแล้วก็เพื่อความมั่นใจต้องชนะลัตเวียและทีมชาติอังกฤษของโทมัสทูเคิลนะครับ ก็ ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะ แต่เวลาไม่ไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดทางช่องไหนนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ฟุตบอลโลกเนี่ยยังอยู่ในโควต้าของ True หรือว่า น่าจะ True True Vision แหละนะ True Sport แหละนะครับ ก็ เนาะ ก็มันดึก <laughs> กลับมานะมัน ช่วงนี้ อากาศแปรปรวนนะเปลี่ยนแปลงโอ้โหเด็กลูกหลานเป็นไข้พวกเรา คน เหมือนเหมือนเหมือนจะแข็งแรงนะแต่ว่าก็หลายคนหลายท่านก็เป็นหวัดจับไข้กันก็ขอให้ ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน วันหนึ่งสามฤดูตอนนี้นะครับก็ต้อง ระมัดระวังดูแลสุขภาพนะครับก็ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทีมชาติไทยมีอะไรมีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันแต่ว่า แม่ข่าวในแวดวงฟุตบอล ในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดนะครับได้ข่าวว่า อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับต้องถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับกระทันหัน เดินทางกลับอังกฤษแล้วนะครับเพราะว่าเห็นว่าบาดเจ็บไม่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  ไม่พร้อมที่จะเล่น นะครับ ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากโอ้โห ช่วงนี้ นอกจากจะต้องมาปรับ ทีมกับผู้เล่น ใหม่ๆที่เข้ามา ร่วมทีมในฤดูกาลนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโอ้ผู้เล่น หลายคนก็ร่างกายก็ ก็เข้าใจได้แหละนะครับคนนะครับไม่ใช่เครื่องจักรก็ อายุ ก็เพิ่มขึ้นทุกวันอ่ามันเหมือนเดิมมันก็คงเป็นไม่ได้มันก็มีความเสื่อมถอยเป็นธรรมดาแต่ว่าก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจมาพบกันมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีทุกกันวันนี้สวัสดีครับ